รอบเดียวเนี่ย
พระเจ้าค่ะ
ทำให้เรียบร้อยพิธีรีตองอะไรขนมาหมดไหว้ให้หมดรู้ไหม
หม่อมฉัน
ได้แค่รอบเดียว
ขอยูเทิร์นอีกครั้งหนึ่ง
ยูเทิร์นจะกลับรถอะไรล่ะ return
Return โอ้โหยูเทิร์นแม่งไป
ยูเทิร์นยูเทิร์นแล้วกลับรถกันตายเนี่ย
มันไปกลับรถยังไงกันวะ
กลับมาแมคโครไม่ใช่เหรอที่บอก
มันก็กลับเหมือนกันนั่นแหละ จะรีหรือจะอยู่
ก่อนอื่นต้องขอพรเสด็จแม่เราก่อนเราซีกันแต่เสด็จแม่มากกว่า เสด็จแม่
ว่าไงล่ะจ๊ะลูก
ลูกมังตรา ขอพรด้วยพะยะค่ะ
โอ้โห
อวยพร ให้ลูกนั่งได้นะลูกนะ จะดีใจมากเลยนั่งได้นะลูก
เฮ้ยทำอะไรวะนะ ไอ้เวน
ศาลเจ้าเข้าไงจะช่วยเจ้าออก
เห็นเมียกูอะไรลอยมานิดหน่อยไม่ได้จ้องทะเลาะ
ก็ผมก็ลอยไปไง
เมียกูกูจัดการเอง
ไม่ต้องมาประคองเสด็จแม่กู
กลัวล้มไงกลัวล้ม
ไปเรียนลีลาของเมียกู
กลัวล้ม
เมื่อกี้มันขอแม่อย่างเดียวเราขอพ่อด้วย <laughs> พระบิดา
ว่าไงมังตาลูกพ่อ
ฉัน ขอพรด้วยพระยาค่ะ
ต้องนั่งได้นะลูก
อ้าวท่านผู้ชมครับคืนนี้ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์เลยครับ
เฮ้ย
ไปแล้ว
เลิกแล้วครับ
ทำไมเล่นกับลูกกูไม่ได้
ปัญญาดีทั้งพ่อทั้งลูก
เขาน่ารักอะ
กูให้พรลูกกูมังตาตั้งใจนะลูกมังตาต้องนั่งได้
พระยาค่ะ เอ้ย
โอ้โห โอ้โห องลงองลง องแรง แม่อง
ขอยอกรประนม ขึ้นเนื้อเก
ป้าป้าป้า
ทั้งผีพาย ผีเปรต ผีตายโหง ข้าจะบน หัวหมูเน่า และเล่าลง
อ้าวตายห่าซะ
ผีตะพง หัวใหญ่พลับ ลดทับมือตาย พระเสื้
ขี้แตก
อเมืองกางเกงในเมือง
โอ้โหขอสักตัวเถอะวะ
แอปเปิลเจเฮสเคบอย
ยี่ห้อซะด้วย
อันเหลืองลิบ
ดีสติงไม่เอามาวะ
สิงสถิตในหนอ ขอกราบไหว้ ข้าได้นั่ง บัลลังก์นี้ อย่ามีภัย
ขาดใจตายอีกนะตายซะ
ทั้งกุ้งไก่เสือน้ำเต้าและปู ปลา
เต็งต่ำด้วย
ป๊อกเก้า
อ้าวแดกทั้งคณะ
อ้าว
แหมไอ้นี่เห็นอะไรไม่ได้
ถ้าได้นั่งบัลลังก์แน่ จะแก้บนขอจงสำฤทธิ์ผลนะเจ้า จาง
แหม่เรียกเจ้าด้วย
ข้าจะได้ ขึ้นชื่อ ลือชา
เอาขาดใจตายแม่งเลย
แล้วหลับตา ยิ้มย่อง ท่องนะ โม มา
นั่งให้ได้นะลูกมังตรา
ลูกใครเนี่ย
หลำด้วย
เป็นไงนี่ บทบาทการแสดงของพระเอกคุณงามลำสวย
จบจากกรมไหนวะเนี่ย
กรมปศุสัตว์ครับ
กรมศิลป์ ดูเหลี่ยมลูก
เหลี่ยมดีเหลือเกินเหลี่ยมเหมือนกับกีบหมู
ช่างเรา
เป็นไงโอ้โห
เฮ้ยเอาแล้วไงผีตะเพลงผัวยายพับเข้าแล้ว
ปูครับปู ปูโอ้โหปูโอ้โห
เอา เป่าให้ทันที ดี เอาแล้วมังตา มังตานั่งแล้ว
สายเลือดไอ้โทละเลิศ
มังตานั่งฮะ
พอตีไม่ได้
พอกหลีก็
ผีหลอก
พอแล้วมึงอยู่ตรงนี้แหละ
กูจะวิ่งหน่อยมึงเฮ้ย
จ้องอย่างเดียวเลย
มึงนี่จ้องอย่างเดียว
เอาละสรุปว่ามินทราคือผู้นั่งบัลลังก์นี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นพ่อ
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
อะไรอีกวะเนี่ย
ขอเดชะ
ขอค้าน
ทำไมจ้อย
ห้ามค้านวันที่7 สิงหาค่อยไป
ทำอะไรแหม
ก็กระหม่อม
ลงประชามติ
อยากนั่งมั่ง
โอ้ให้มานั่ง
เฮ้ย
ถ้าใครอยากให้จอยนั่งเสียงตบมือเลยครับ